จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ช่อง เจ็ด เอช ดี และกรมพละศึกษา ร่วมกับน้ำนมถั่วเหลืองและกาซอย กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ
คู่ต่อไปครับรุ่งอรุณพบกับสันติราษฎร์วิทยาลัยครับ
อ่าครับ นักเตะทั้งสองโรงเรียนลงสนามเป็นที่เรียบร้อยครับ ชุดสีเหลืองทองครับโรงเรียนรุ่งอรุณครับแล้วสันติราษฎร์นี่มาในชุดสีแดงดำครับ
ครับ นะครับสวัสดีครับแอดต้นครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ปล่อยให้พากกันไปนาน
แอด ครับ
คิดถึงจังเลย
อ่ะ คือถึงอ่ะ เดี๋ยวผมจะให้คุณภาคยาวไปเลย
โอ้ย อะไรจะขนาดนั้น
อ่าครับดูครับคู่นี้ครับ
มาดูว่าทีมไหนจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ ใครที่ดูอยู่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มของช่อง เจ็ด เอช ดี ครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ครับ Ch7HD Sport Ch7HD YouTube Ch7HD TikTok Ch7HD Sport แล้วก็ bugaboo dot ที วี ครับ
ครับ
ส่วนใครที่สามารถเดินทางมาดูที่สนามได้ก็มาได้เลยนะครับทั้งสามสนามเข้าชมฟรีครับ
ครับ
สนามเทพหัสดินสนามจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและก็สนามจินดารักษ์ครับ นี่ครับเอ็ดการ์ดาวิดผู้รักษาประตูของ
คุณ
รุ่งอรุณครับ
ฮะ แอดต้นครับ
ครับ
โรงเรียนปทุมคงคาคุณเข้ารอบไหนครับ
เป็นทีมวางสาย บี ครับก็จะลงเล่นหลังจากผ่านช่วงรอบคัดเลือกไปครับ
อ่า ครับก็คุณเมคินก็ถามมานะครับแข่งเมื่อไหร่หาในเพจไม่เจอครับก็ตามแอดต้นบอกเลยนะ
ครับ อ่า ครับเดี๋ยว
เราไปดูรอบลึกๆแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูโปรแกรมกันใหม่
ใช่เดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวจะแจ้งกันอีกทีนะครับชาวปคน้ำเงินฟ้าเพราะผมก็ศิษย์เก่า
อ่า ครับก็ ตอนนี้ก็ยังเป็นรอบคัดเลือกอยู่นะ
ครับผม
ครับ เตรียมตัวเชียร์กันได้เลยครับสำหรับทีมอื่นๆนะฮะ เอาครับจังหวะนี้ทางด้านของ รุ่งอรุณครับแหม บอลออกไปก่อนครับ นี่ครับกระตุ้นเพื่อนครับโอ้อย่าปล่อยสิอย่างเงี้ยครับโอ้โหปล่อยเขามาได้ยังไงนะ
เสียงดังฟังชัดครับ
ครับ
โอ้โหแล้วโดนครับรุมกินโต๊ะขนาดนี้ครับ แต่ก็ยังได้อยู่ครับรุ่งอรุณ จ่ายมาตรงนี้แรงเกินไปเข้าทางณัฐวรรณ
ครับ
ณัฐวรรณเสียบอลให้อีกทีต้องตามมา เก็บจังหวะนี้บางบอลเอาเป็นลูกทุ่มครับ
ครับ
สันติราช และทุ่มมาทางด้านซ้าย กระดกบอลมาแล้วไม่ดีครับแต่ยังเก็บได้ครับแถวสองจ่ายทะลุช่องมาจังหวะนี้โอ้โห ลึกเข้ามือชัยพัฒน์ครับ เอาครับรุ่งอรุณครับขึ้นเกมมาบ้างครับทางด้านขวาจังหวะนี้เจอขวางอยู่สองด่าน หาจังหวะพลิกมาเล่นได้ไหมประพังกรไม่ได้ครับ ยังได้เป็นบอลทุ่มครับรุ่งอรุณ
ครับ เอาครับ ทุ่มเข้ามาจังหวะนี้เอาครับโดนสันติราษฎร์ป้องกันไม่ได้แล้วก็จ่ายบอลมาก็โดนเคลียร์ทิ้งออกไปครับ เอ่อมีคนรู้จักคุณนะหรือเปล่าเขาบอกว่าแอตตันผมเจ็ดสิบเก้าทับหนึ่งนี่บ้านเลขที่หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่จะมาบอกบ้านเลขที่อะไรกันตอนนี้
เอก เอกอุรุบงกฎเออคือเป็นแบบว่าเหมือนว่าเป็นชั้นปีหรือไง
อ่า ก็เป็นรุ่น
รุ่นปฐมคานะ
เรียกว่าเป็นรุ่นครับ
แอตตันรุ่นไหน
โหถ้าถ้านับถ้าถ้าไล่กันก็ยาว
เฮ้ย
โอ้โหเกือบไปบัวเดินจะมานับรุ่นอะไรกันตอนนี้
กำลังเมาส์บอย
ครับผมจังหวะมัน dead air อยู่แล้วก็เลยก็คุยกันไปก่อน
เดแดแล้ว ครับ
ก็ถ้าคุยกับรุ่นพี่ปทุมคงคาไปเนี่ยผมเนี่ยจบรุ่นยี่สิบสามปลายรุ่นรัตนกมล นะครับจบปีสี่เก้าก็ประมาณรุ่นร้อยสองปี
อ๋อ เออ
เออ
รุ่นนี้แท้ป่ะครับ
แท้ครับ
แท้นะ
แท้แน่นอนครับไม่มีการไปออกถกไม่เถียงแน่นอน
ครับ เอาครับ มาดูครับ ลูกแต่มุม จ่ายเข้ามาตรงกลางพยายามจะยิงครับจังหวะนี้แม่ไม่มีทิศมีทางครับ แล้วก็เป็นลูกทุ่มของทางด้านรุ่งอรุณครับ ก็เล่นมาหนักสองนัดแล้วนะฮะรุ่งอรุณครับ
ครับสองนัดแต่ว่า
สอง
แหม่ลายมือเหมือนลายแทงเหมือนเดิมครับ
<laughs> นี่ผม
พี่ลองอ่านดูแต่ละคน
คุณต้องจำชื่อได้ดิคุณพากมาแล้ว นี่
พี่อ่าพี่อ่านผู้เล่นหมายเลขหกให้ผมหน่อย
อะไรครับ โค้ช นี่ครับ
<laughs>
โค้ชของสันติราษฎร์ครับเมื่อสักครู่ครับ
เอาครับสันติราชครับ ได้บอล อยู่ตรงกลางสนามครับ ออกมาทางด้านซ้าย ดวลตัวต่อตัว ไปไม่ได้ครับ บอลมาที่เตวิส เตวิส ไหลขวามาหันหน้าเข้าประตูไม่ได้กลับมาที่เตวิสใหม่ครับ เตวิสย้อนมาในแดนของตัวเองครับพยายามจะให้ผู้เล่นของรุ่งอรุณขึ้นมาบีบครับแต่รุ่งอรุณรู้ทันครับ ยืนโซนเลยครับ ในแดนของตัวเองครับจังหวะเล่นเกมรับ มาทางด้านซ้าย ลองเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษมงสกัดยังไม่พ้นโซนอันตรายยังเก็บบอลได้อยู่ครับสันติราชย้อนคืนกลับมาให้กับเตวิท
ครับ
เปิดมาจังหวะนี้เตะสกัดทิ้งออกไป แล้วถ้าจับบอลไม่ดีนี่มีผู้เล่นของรุ่งอรุณมาตามบีบโอ้โหยังเอาตัวรอดได้ดีแล้วเอาบอลหลุดเท้าแล้วเสียบอลให้กับรุ่งอรุณสวนกลับมาคราวนี้ทางด้านขวาหาเพื่อนในกรอบเขตโทษเปิดมาเสาสองจับบอลมีเวลามีพื้นที่แล้วหาจังหวะยิงลูกนี้โอ้โห้ติดแซฟธีรวัตรครับ
งง โอ ต้องบอกว่าแกละเมียดจริงๆครับ โอ้ย นี่ครับ นี่ครับโอ้โห
โอ้โห
แอตต้นแบบเมื่อไหร่จะยิงครับ แอตต้นแบบเกร็งแล้วนะ
เสียงเสียงนี่ขึ้นขึ้น monotone แล้วนะ
ครับ
โอ้ไม่ยิงสักทีเอาครับดูครับจังหวะเตะมุมเล่นสั้นมา ต่อบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษฝั่งขวาแล้วลองยิงตรงนี้นี่พยายามอัดเข้าเสาแรกแต่
ยัด ครับ
รับบอลกระชอกครับยังได้เตะมุมต่อเนื่องครับรุ่งอรุณ
ครับ นี่ครับ พยายามยัดเสาแรกเลยครับ เปิดกลับเข้ามาแล้ว แม่จะโดนมงครับ เลยไปหมดเลยครับ
คุมมาครับ สันติราช ห้านาทีผ่านครับยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเกมคู่นี้
ครับ
เป็นคู่แรกด้วยเสียงกำลังฟิตเลย
ครับ
เดวิดครับ ออกซ้ายมา จังหวะจ่ายขนาดเส้นไม่ได้กลับมาตรงกลางลองสับไกลลูกนี้โอ้โหต้องออกแรงเซฟครับชัยพัฒน์ครับ
เอ็ดการ์ ดาวิด <laughs> ครับ
โอ้ ดาวิดแห่งรุ่งอรุณครับโอ้จังหวะสับด้วยขวาระยะไกลของศิรวุฒิครับยิงลูกนี้นี่ชัยพัฒน์นี่ต้องพุ่งปัดไปก่อนครับเข้าไม่เข้าไม่รู้ครับ
นี่ครับ ครับ ก็คล้ายๆว่าเสียวเหมือนกันครับ บอลมันฉลับพื้นแหละครับ กลัวมันกระดอนเข้าประตูครับ แล้วก็เป็นเตะมุมของสันติราษฎร์ เปิดโดยหมายเลขห้า ศิรวุฒิ ศิรวุฒิเปิดเข้ามาชกออกมาครับจังหวะนี้แล้วยังไงครับรุ่งอรุณได้โต้แล้วครับ จังหวะนี้ขึ้นมามีฝั่งซ้ายโล่งๆมาอยู่ครับ แต่ว่าโอ้โหครับ สันติราษฎร์ยังตามเอาบอลไม่ได้
แล้วเปิดมาตรงนี้ลึกไปถึง ดาวิดชัยพัฒน์ครับ เอาครับออกมาทางขวา มีเพื่อนสอดมาจ่ายตรงนี้ไม่แม่นเท่าไหร่เสียบอลให้กับสันติราชออกมาทางซ้ายครับ จ่ายมาตรงนี้ก็ติดบล็อกแต่ยังเก็บบอล ได้อีกทีล็อกเข้ามาตัดเข้าในแล้วลองยิงลูกนี้ยังไม่ผ่านบล็อกของรุ่งอรุณ ต้องเตะศาสตร์ขนาดเส้นมาแล้วดีซะด้วยครับขึ้นมาทางด้านขวาครับรุ่งอรุณจังหวะนี้โอ้เจอโดนทำฟาวครับ แล้วผู้ตัดสิน มอบใบเหลืองไปครับ
นี่ครับ อื้อหือ มัน
ไปขวางจังหวะการวิ่งของนัด ของผู้เล่นของรุ่งอรุณนะครับณตะวัน
ครับ หรือว่า obstruction นั่นเองครับ ครับผม มาอีกแล้ว
ลูกฟรีคิก ของรุ่งอรุณครับ
ครับ ต้องบอกว่า มีแววครับ ได้ลุ้นทีเดียวครับ เช็คกำแพงอยู่ครับตอนนี้ผู้รักษาประตูครับ
ครับ
ด้านของ ธีรวัฒน์ครับ
แล้วธเนศพลครับจะเป็นคนยิงเข้ามาธเนศพลลอง หยอดหยอดมาตรงนี้แม่ข้ามคานครับ ยิงไม่แรงครับแต่เน้นว่าเช็ดใต้คานครับแต่ มันแรงไปหน่อยครับ
ครับ นี่ครับ แม่มีให้ดูหลายมุมครับ
ครับ กล้องมีอยู่ประมาณยี่สิบตัวครับในสนามนี้
กล้องนู้น สนามนู้นบอกมีสองตัว แต่เขาหลายมุมอยู่นะสนามนู้นนะเออจินดาลักษณ์นะครับฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ
<laughs> เออ
ต้องบอกว่าเป็นสนามที่เย็นที่สุดนะผมบอกเลยเพราะว่ามันล่มเลยครับ
อ่า
เงาต้นไม้เยอะ
ครับ
เอาครับมาดูเตะมุมจังหวะนี้ก่อนครับศิลวุฒิ กำลังจะเปิดเข้ามาครับดูครับเพื่อนอยู่ข้างในกรอบสามประตูครับ
จ่ายยัดมาเรื่อยๆยังเก็บบอลได้อยู่แล้วยิงลูกนี้ติดบล็อก แถวสองยังเป็นของสันติราษฎร์ ปล่อยบอลออกครับเอาเป็นบอลทุ่มครับ จะทุ่มสไตล์ฟุตบอลอังกฤษครับ
ทุ่มไกลเหรอ
อ๋อทุ่มย้อนหลัง
ไม่มีอะไรเลยครับเอาครับได้บอลมาจังหวะนี้อยู่ฝั่งซ้ายอยู่ครับแล้วนี่ครับ นักเตะส่วนใหญ่ก็จะเทมาฝั่งซ้ายอยู่ครับ
<laughs> นี่ครับ โค้ชฝั่ง สันติราษฎร์ครับ
เอาอีกแล้วครับ ติดอีกแล้วครับ
แล้ว
สันติราษฎร์ <laughs> สวนมาครับ
อืมแต่ถ้ารับไม่ดีนี่มีผู้เล่นของสันติราษฎร์รออยู่นะฮะ
ครับ
เปิดยาวมาครับชยพัฒน์ ทางซ้ายวิ่งทันไม่ทันครับไม่ทัน
นี่ครับ สันติราษฎร์จะได้ทุ่มครับ ผ่านไปแล้วเกือบครึ่งทางครับยังไม่มีประตูเกิดขึ้น สันติราษฎร์ ขึ้นบอลมาครับแทงมาตรงกลาง ยังไงครับโอ้โหโดนลุมสองครับแล้วจ่ายมาทางด้านซ้ายเอาครับได้มาถึงกรอบเขตโทษแหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
ครับ
เมสซี่จุ ทีมอะไรครับเมสซี่จุเลยครับคนไหนนะครับบอกบอกชื่อจริงด้วยนะแล้วก็ชื่อทีมครับ
คนไหนคนไหนเมสซี่จุ แต่ถ้าบอกว่าเป็นเป็นเป็นถึงขั้นฉายาเมสซี่จุนี่นั่นหมายความว่าเขาต้องเลี้ยงกินตัวเออดีมากแต่ตอนนี้น่าจะโดนประกบจนเล่นไม่ค่อยออกเท่าไหร่
เดี๋ยวจะบอกให้ ตัวจี๊ด อ่าต้องตัวจี๊ดนะ ครับ
มาครับรุ่งอรุณขึ้นมาทางด้านซ้ายมาบ้างจังหวะนี้จับบอลยาวไปหน่อยครับแล้วพยายามจะบังบอลให้ออกแล้วผู้ตัดสิน ให้ฟาวล์ของสันติราษฎร์ครับจังหวะที่บังบอลแล้วเนี่ยครับดูท่อนแขนครับไปโน้มและผลักใส่
ครับ
ณตะวันแล้วครับ
ก็คือเบียดไม่ชนะแหละครับ
ครับ ธเนศพลครับหมายเลขเก้าของรุ่งอรุณ เอาครับธีรวัฒน์ครับจะเปิดบอลขึ้นมา เล่นสั้นๆให้กับเตวัฒน์ เตวัฒน์ ไหลให้ทางซ้าย
แม่พยายามจะพลิกนะครับอ่า ปล่อยให้เพื่อนเล่นนั่นเองครับ
อ่ะ
เอาครับโอ้โห
แล้วเสียบอลแล้วจะไปเองครับทางด้านขวาดูแล้วมีความเร็วแถวสองนี่มีรออยู่ครับโดนเตะสกัดทิ้งออกไปครับโดยคนเดิมครับ ณัฐวรรณครับ
มาครับกำลังจะได้ทุ่มครับ รุ่งอรุณครับ ดูครับจะทุ่มไปทางไหนครับทุ่มมา
อ่าทุ่มฟาวครับอ่า
ทุ่มผิดครับ <laughs> ทุ่มผิดนั่นเองครับ โอ้กำลังจะทุ่มมาไหนฮะ
พอจะออกแรงเนี่ยขามันลอยด้วยครับ
ครับ ต้องฝึกนะครับทุ่มไกลนะครับ
ครับ
ไม่ง่ายนะครับแม่นๆแล้วก็ไกลๆเนี่ย
แต่ถ้าอยากจะหาฝึกที่ดีที่สุดครับคุณบินไปอังกฤษครับ
ไปดู
ไปฝึกกับเขานั่นแหละ
อ๋อ
โอ้
เอาครับจังหวะนี้รุ่งอรุณได้บอลและโต้กลับมาแหมโดนกวาดไว้ครับ
โอ้โห สไลด์สวยครับณัฐวรรณแต่ว่าต้องระวังเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีโดนใบเหลืองไปแล้วครับแล้วขึ้นมาครับรุ่งอรุณทางด้านขวา มาจากวันนี้กระแทกไหลต่อไหลแล้วปล่อยบอลออกครับมาเล่น ร้ายกาจมากครับ สันติราช ครับยังเสมอกันอยู่ครับ ศูนย์ศูนย์ ครับเกมคู่นี้หาจังหวะจบสกอร์จ่าๆนี่จะเป็นทางฝั่งรุ่งอรุณนะฮะ
ครับ
เปิดมา
ต้องบอกว่าจบสกอร์ได้เยอะกว่าเลยครับ
ครับ
นี่ครับ
เตะสกัดทิ้งไปก่อนครับอ้าวแล้วเหมือนจะเจ็บครับ
ครับ นี่ครับเดี๋ยวดู จังหวะ จังหวะเจ็บกันนิดนึงครับ ก็ไม่มีอะไรครับกระแทกกัน
โอ้โหเห็นแล้วรู้สึกบอกเลยครับว่าอีกประมาณไม่เกินห้านาทีครับ
ทำไมฮะ
หมูแดงฮะ
โอ้โห ฮะ
โอ้แล้ว นี่ครับแล้วตอนนี้ล่าสุดสนามเราสั่งหมูแดงหมูกรอบแล้วนะ
ครับ
เออ
หมูแดงมามีหมูกรอบกุนเชียงไหมเอาน้ำราด
เออ แล้วโอ้โหยังขวาไว้ได้ครับ
นี่ครับโอ้ย
ชยพัฒน์ เปิดมาจังหวะนี้นี่ก็ยังไม่ผ่านสันติราษฎร์ครับยังเก็บบอลได้ รุ่งอรุณซ้ายมีขอบอลอยู่แม่จ่ายไม่ดีครับแต่บอลกระชอกมาทางทางแล้วมีโอกาสแม่หาจังหวะยิงไม่ได้ครับแต่งตัวกันใหม่ครับวนกลับมา
เอา
กลายเป็น เสียจังหวะครับพยายามจะไปด้วยตัวเองครับแล้วเสียบอลให้กับสันติราษฎร์มีโอกาสโต้กลับขึ้นมาแล้วครับสามคนสามต่อสองตรงขวามีให้ซ้ายติดครับ
แล้วก็ขึ้นมาอีกแล้ว <laughs> รุ่งอรุณครับโอ้โห
โอ้แล้วจับบอลยาวครับสุดท้ายก็เสียบอลให้กับ
ครับ
สันติราษฎร์ครับบอลอยู่ที่ธีรวัฒน์
แม่จังหวะเมื่อกี้น่าเสียดายจริงไม่มีจังหวะยิงครับ โอ้โห
ต้องดูจนถึงนู่นละครับ นาทีสุดท้ายของการแข่งขันนะครับ
ยาวๆไปครับ
เพราะว่าเกมคู่แรกเนี่ยดูทำท่าจะเหมือนจะจบลงด้วยผลเสมอสุดท้ายก็มียิงนาทีบาปเกิดขึ้น
ครับ
นะฮะ
เอานาทีบาปไปเยอะๆนะครับ
เออช่วงนี้เขาฮิตอะไรกัน
นาทีบาป
เออ เอาครับสันติราชจ่ายมาตรงนี้สั้นเกินไปแล้วเสียบอลให้กับรุ่งอรุณตอนนี้เพื่อนทำทางจ่ายมาทะลุช่องหลุดเดี่ยวแล้วมีโอกาสจับแล้ววนมันลั่น
เอาครับ โอ้ยแม่จะได้เตะมุมเลยฮะโอ้โหจับบอลมันลั่นไปเยอะครับดูครับ นี่ครับนี่แทงมางามๆครับแต่ว่าจังหวะนี้เลี้ยงมาโอ้โหมันลั่นครับโอ้โห
เท้าซ้ายนี่ไม่สามารถจะจับมาได้มีโอกาสแล้วลองยิงโอ้โหติดเซฟครับ
เอาครับเออจังหวะนี้เตะมุม โอ้โห
ธีรวัฒน์ super save ได้สำเร็จครับ
โอ้โหแล้วได้เตะมุมมาจังหวะเมื่อสักครู่ครับและบอลบอลมาถึงตัวครับโอ้โหเหลือจะเชื่อครับแล้วก็ยิงด้วยขวาครับ
โอ้โหและเซฟด้วยเท้าครับธีรวัฒน์จับมาแต่งตัวแล้วยิงยัดเสาแรกครับโอ้โหแต่ธีรวัฒน์นี่ยืนดักรอไว้อยู่แล้วครับเอาครับลูกเตะมุมต่อครับรุ่งอรุณเล่นสั้นๆชิงมาตรงนี้ยังเอาบอลกลับไม่ได้มามีพื้นที่ยิงด้วยซ้ายข้ามคานไปเลยครับโอ้โห
โอ้เซฟครับ โอ้โห แม่ถ้า คือใช้จังหวะเปลืองไปนิดครับต้องบอกทางด้านของรุ่งอรุณครับ ว่า น่าจะ ไปดูงานเมืองแมนเชสเตอร์มาหรือเปล่าไม่รู้ครับ <laughs>
ไม่เอาซิ ที่อื่นมีให้ดูเยอะแยะมาดูอะไรตรงนี้
ครับ ใช้จังหวะเปลืองไปนิดหนึ่ง
ครับผม
ครับ
อากับเตวิทครับ ออกมาให้ณตะวันณตะวันย้อนกลับมาที่เตวิทอีกครั้งครับ เตวิท
ทางด้านสันติราชน่าจะแบบขอผ่อนผ่อนนิดๆนะหลังจาก
เอาครับขวาขวามีเติมแต่นี่ครับเตวิทจ่ายบอลพลาดแล้วสวนมาอีกแล้วครับ
เอาอีกแล้วครับเอามาอีกแล้วมาแยกกันเองแยกกันเอง
แล้วเอายังไงยังคุกอีกไปมา
แลกกันเองลูกเอ้ยเอา
ยังได้อยู่ไหลออกมาทางซ้ายมีเวลาข้างในกรอบเข้ามาคัดแบกมาแล้วโอ้โหแรงไปหน่อยครับต้องตามมาเก็บครับจิรายุทธจิรายุทธคืนกลับมา
มา เอา เอาจังหวะนั้นเอาโอ้ย
ดูครับจะได้ไหมครับโอกาสจบแล้วยิงลูกนี้ผิดหวังสุดๆครับ
โอ้โหใครผิดหวังครับนักเตะ
ไม่พูดดีกว่า
<laughs> ครับ
ดูครับยิงลูกนี้โอ้โหช้อนใต้ลูกไปเยอะครับ
เอาครับยิง ครับ
นี่โอกาสนี่มากกว่าห้าครั้งครับรุ่งอรุณแต่ทำไม่สำเร็จครับ
ใช่ครับ
โอ้แล้วบุกอย่างนี้แล้วถ้าไม่ได้ประตูจะโดนสันติราชเอาได้ครับมาแล้วดูครับขึ้นมาในกรอบเขตโทษจับบอลได้หาจังหวะยิงไม่ได้แล้วยิงโอ้โห
เอ๊ะเมื่อกี้สกัดหรือเปล่าครับหรือยิงครับ
สกัดหรือหรือช่วยยิงครับเนี่ยโอ้โห
ตกใจ ดูครับ
ใจหายแวบครับจังหวะบอลโด่งมาแล้วจับบอลไม่ดีแต่พยายามจะสกัดโอ้โหแล้วสกัดยังไงให้เหมือนยิงประตูแต่เปิดมุมมาจังหวะนี้มันสกัดไว้ได้ก่อนครับณตะวันอยู่ตรงกลางสนามจับบอลจ่ายมาติดแล้วเอาครับมีโอกาส
เอาครับเอาแล้วครับจังหวะนี้
ได้มาหลุดอีกครั้งครับ
เร็วเร็ว
แล้วมา
เร็วยังไงเออเออ
ณตะวันมาขวางไว้หาจังหวะยิงไม่ได้แล้วลองฝืนยิงโอ้ฉลับเข้ามือครับ
อ่าแล้วครับตอนนี้อยู่กลางสนามครับให้พักผ่อนแอตตันพักเสียงบ้างครับ มาชมสันติราษฎร์บ้างครับจังหวะนี้ล็อกมาแล้วโดนหนึ่งครับ จังหวะนี้อ้าวครับเหลืองครับ แน่นอนครับโอ้โหจังหวะนี้เสียหายครับ
โอ้จังหวะปล่อยให้ ผู้เล่นของสันติราษฎร์หลุดมาแล้วทั้งขาทั้งแขนเลยครับ
ครับทางด้านของกิติพงศ์เลยพยายามจะไปนะครับโดนดึงทั้งเสื้อทั้งกางเกงทั้งแขนนะฮะโดนดึงมาหมดแล้วครับ
เดี๋ยวจบเกมค่อยไปแลกกันนะ
ครับ
อ่าแลกเบอร์อะไรเนี่ย
เอาครับ <laughs> สันติราษฎร์จะได้เปิดครับดูจังหวะนี้ก่อนครับจีรายุทธเกิดเอี่ยมครับแล้วมีเพื่อนอยู่หน้าประตูคนหนึ่งครับไปสกรีนไว้ให้ครับและตรงกลางก็มีอีกสองคนครับดูครับจะ เปิดไปทางไหนครับหรือจะยิงเลยแต่ดูจดแล้วน่าจะจดยิงเปิดด้วยขวาครับ
เอาครับ อาจารย์บอกให้แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับ รอสัญญาณนกหวีดก่อนนะ
ครับเหมือนว่าข้างในมีการปะทะกันแหละครับต้องนิ่งๆก่อนครับยกมาจังหวะนี้แม่
แล้วรุ่งอรุณจะโต้กลับ พลิกมา หาเพื่อนในกลางสนามตัดสินใจเปิดเข้ามาจับบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับ แล้วยังได้อยู่ขวามีเอาครับมีโอกาสครับรุ่งอรุณตัดเข้ามาซ้ายได้แตกเข้าขวาอีกสักรอบแล้วปาดลูกนี้เรียบร้อย
ซ้ายขวามี ซ้ายมีซ้ายมี ซ้ายมี ยิงเลย เรียบเลยครับโอ้โหแอตตัน
เอาจนได้ครับโอ้โห กว่าจะได้แต่ละลูกนี่มันเหนื่อยเหลือเกินครับ ดูอีกครั้งครับแต่งเข้าซ้ายแล้วกลับมาขวาแล้วปั่นตรงนี้ครับอานนท์ครับ
โอ้โหต้องบอกว่าอานนท์ยิงจังหวะนี้ครับนี่ฮะเป็นไงครับนาทีบาปอีกแล้วครับแอตตันครับ
โอ้โหช่วงท้ายเกมครับเขาทำได้จริงๆครับรุ่งอรุณ เอาครับออกนำไปแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ
หนึ่งต่อศูนย์ครับ
แล้วเหลือแค่ นาทีครึ่งโดยประมาณครับ
ครับ เอาครับสันติราษฎร์ครับประตูเดียวก็ยังไว้วางใจไม่ได้ครับสันติราษฎร์บุกมาจังหวะนี้ยิงเหมือนกันครับแหมรับไว้ได้ครับ
โอ้ ชยพัฒน์นี่ เซฟ ติดมือเลยครับ แล้วดึงจังหวะให้ช้าครับ เปิด ยาวมาโอ้ยผู้ตัดสินมองว่าผู้เล่นของรุ่งอรุณฟาวครับ
ครับ
ยกเท้าไปขวางครับ นี่ครับยกเท้าแต่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะเล่นคนนะครับ คือมองบอลอยู่ครับพยายามจะเอาขาไปเกี่ยวครับแต่ว่าณตะวันเนี่ยโฉบมาได้ก่อนครับณตะวันเปิดมาจังหวะนี้เนี่ยติดบล็อกแล้วจะเป็นเกมสวนกลับของรุ่งอรุณจับไม่อยู่เก็บได้อยู่ครับสันติราชอยู่ในหน้ากรอบเขตโทษแล้วคืนกลับมาได้ซ้ายแล้วหาจังหวะยิงลูกนี้แป๊กครับโอ้โหเกือบไปครับ
โอ้โอกาสดีๆครับแม่ถึงกับเสียดายครับจิรยุทธ์เกิดเอี่ยมครับ
นี่ครับเป็นจังหวะที่ไหลออกมาทางซ้ายแล้วโอ้โหพยายามยิงลูกนี้นี่ไม่โดนบอลครับ เปิดมาครับรุ่งอรุณเก็บบอลได้ขวารออยู่ ดึงจังหวะรอเพื่อนแล้วต่อบอลสวยครับซ้ายมีทะลุช่องมามีโอกาสพลิกเข้ามากรอบเขตโทษจะดึงแม่สุดท้ายเสียบอลกับสันติราษฎร์ครับแม่เล่นหลายจังหวะไปหน่อยต้องเตะสกัดทิ้งออกไปเลย เอาครับเวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับ รุ่งอรุณทุ่มมา ข้างขวามียังปั๊มบอลกันอยู่สุดท้ายเสียบอลให้กับสันติราษฎร์ขึ้นมาขวาจังหวะนี้ไม่พร้อมแต่พยายามจะไปเอาบอลสุดท้ายผู้เล่นรุ่งอรุณเตะสกัดทิ้งไปก่อนครับ เอาครับยี่สิบนาทีครบแล้วครับ ดูว่าอาจารย์จะเป่ากี่โมงฮะ
ตอนนี้น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วครับแอตต้นของสันติราษฎร์จังหวะนี้เคลียร์ออกมาครับ
นี่ครับโอ้โหเตะเอาแล้วบอลยังไม่ออกนะครับ โอ้บอลมันยังสกูกลับมาแล้วดูครับความขยันแล้วจะไปแล้วผู้ตัดสินยังไม่ให้ออกครับเล่นต่อแต่จังหวะนี้แตะบอลยาวแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบการแข่งขันครับ กลายเป็นว่ารุ่งอรุณเฉือนชนะสันติราษฎร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ในคอมเมนต์นะฮะก็ถามว่ารุ่งอรุณนี่อายุถึงสิบแปดหรือเปล่าแม้แต่ดูหน้าอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะครับก็มีโอกาสที่ว่าจะเอาเด็กมาเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปถามให้ครับแอตต้น
ครับผม
และเดี๋ยวผมจะ นี่ครับ เออผมก็เพิ่งสังเกตนะครับ นี่ครับ ก็ทางด้านรุ่งอรุณนะครับชนะไปหนึ่งต่อศูนย์แล้วครับ ครับเป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัยครับแล้วก็ ดีใจกับน้องๆโรงเรียนรุ่งอรุณด้วยครับ
ภาคคู่เดียวนี่ผมพักเลยได้ไหม
ฮะ
ภาคคู่เดียวพัก
คุณคุณรีบไปไหนนะ
เมื่อกี้พี่ก็เห็นอยู่ว่าผมก็ใส่เต็มเหมือนกันนะ
อ่าครับมาดูไฮไลท์กันครับ ก็ต้องบอกว่าทางด้านรุ่งอรุณนี่มีโอกาสเยอะกว่าจริงๆครับเกมนี้ครับ นี่ครับ ทักทายก่อนจากสันติราษฎร์เลยครับ และหลังจากนั้นครับโอ้โหเนี่ยฮะรุ่งอรุณเนี่ยมาเป็นคอมโบครับ เป็นชุดเลยครับ ผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้ครับ ดูครับ นี่ครับก็มีโอกาสบ้างครับสันติราษฎร์ นี่ครับจับบอลในวันนี้ครับ โอกาสเยอะจริงๆครับ หมายเลขสิบนะครับในโซเชียลเนี่ย เชียร์มากครับ มีในคอมเมนต์บอกว่าสิบห้า สิบหกครับส่วนใหญ่นะ
โอ้นอกจากฟอร์มดีแล้วหน้าตาก็ดีด้วยนะ
ครับ โอ้โห ก็ยินดีด้วยครับสำหรับ เบอร์สิบที่ยิงประตูครับ น้องอานนท์นะครับ
เอาครับ ผ่านมาแล้วห้าคู่ครับเหลืออีกสองคู่ครับในช่วงเช้าครับเดี๋ยวคู่ต่อไปนี่สมบูรณ์ศาสตร์ครับจะพบกับอิสลามศรีอยุธยามูลนิธิครับ ฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนแชมป์กีฬา เจ็ดHD แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบห้า ร่วมเชียร์โดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่ายาดมตราโบแดงเสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬาโวลโรงพยาบาลบางประกอกหนึ่ง
ประกันภัยไทยวิวัฒน์ พี เอ็ม ซี ยู ศูนย์กีฬาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บักกะบู ดอท ที วี และบักกะบูช็อปครับ
สองคู่ในช่วงเช้านะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการพัก เบรกกัน
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ